ให้เขาฟัง แล้วก็เราเอามาให้วันนี้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะ ฉันกำลังเป็นตัวแทน อันปกติที่สองเพลงนี้ขอทุกงานเลยนะครับสองเพลงเนี่ยบางทีก็อาจจะแต่ว่างานนี้มันได้เยอะจังเหรอแม่นะ เอาให้วันเกิดขอบคุณมากเลยครับแม่วันเกิดครับ เดี๋ยวเกิดใหม่รอบนี้ได้ไหม เกิดพรุ่งนี้อีกรอบนึงได้ไหมครับ ครับขอบคุณครับแม่ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมเพลงนั้นมานะ ร้องสดได้เหรอครับ ได้ครับได้ครับ เพลงฉันกำลัง
เป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า
เป็นตัวแทนของใครหรือเปล่าครับวันนี้ฉันสำคัญ กับใจเธอหรือเปล่า โอ้ลองนิดเดียวเนี่ย หยิบมาแล้วเนี่ย <laughs> เราต่อไปเราต่อใจเย็นครับเย็นแหมพอพูดอย่างนี้จะใส่เข้ากระเป๋าแล้วเนี่ย ก็เหมือนเธอยังคิดถึงเขาทุกนาที รักที่ได้จากเขา เธอก็ยังเก็บเอาไว้อย่างดีเมื่อเธอยังมี เยื่อใยใจให้เขาอยู่เลย ตั้งแต่คบกันมาจนวันนี้เธอมีฉันเอาไว้ทำไม ช่วยบอกทีได้ไหมบอกใจที่มันค้างคา ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า ขอบคุณครับแม่ ถ้าได้ทำเมื่อกี้จะร้องตีเพลงอยู่หรอกครับ เสร็จเลยนะแม่เสร็จเลยครับขอบคุณมากครับ เอาไว้งานหน้านะแม่เนาะเดี๋ยวงานหน้าเราร้องให้เต็มครับร้องให้เต็มเพลงครับ ครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวร้องไปจอแล้วกันนะครับชุดนี้ครับเธอคือดวงใจครับขอบคุณกับทุกคนนะครับเพลงนี้ครับ